ต้องขอแนะนำตัวแทนจากกลุ่มสวนเกษตรสามปอพอเพียงนะคะ พี่ธนบูรณ์ลินนารานะคะ หรือพี่บูลค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่นิตยาลินนารานะคะ หรือพี่นิดค่ะ ค่ะ อยากจะให้พี่บูลนะคะเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาเป็นไปของการจัดตั้งกลุ่มในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มเกษตรสามปอพอเพียงนะครับ คือเราเกิดมาจาก การศึกษาเรียนรู้นะครับ เรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ ดีอย่างหนึ่งคือผมนะครับได้ เป็นข้าราชการประจำนะครับ อยู่ที่อีกตำบลหนึ่งซึ่งเป็นตำบลที่ผมทำงานอยู่คือตำบลเมืองฝ้ายนะครับ ได้ไปรู้จักกับกลุ่ม เลี้ยงไส้เดือนนะครับ ของตำบลเมืองฝ้ายนะครับ ก็ได้เข้าร่วมศึกษากับทางกลุ่มนะครับ แล้วก็ขยายผลมาจนมาถึง สวนที่สวนเกษตรสามปอพอเพียงที่นี่นะครับ คือตำบลหินโคนนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราก็ได้มีกลุ่มนะครับ ก็มาตั้งกลุ่มกันอยู่ที่หมู่บ้าน โคกสนวนนะครับ หมู่ที่2ตำบลหินโคนนี้นะครับ มีด้วยกันประมาณ 7-8 คนนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณที่เราทำเป็นฐานเรียนรู้นะครับ ให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็กลุ่มสมาชิกเราก็จะมาศึกษาเรียนรู้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือน ไส้เดือนดินกินขยะประมาณนี้นะครับ ขยะในที่นี้คือ เศษอาหารนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีนะครับก็จะเป็นอาหารหลักให้กับไส้เดือนนะครับ เราจะมีอยู่2วิธีนะครับ ในการเลี้ยงที่นี่ก็จะเป็นแบบบ่อซีเมนต์กับกะละมังนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่พันธุ์ที่เรานิยมเลี้ยงในสวนนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ AF นะครับแอฟริกาไนท์นะครับ ตัวนี้กินดีขี้ดีนอนดี กินขี้นอนอย่างเดียว กิจวัตรของเขานะครับ ก็จะกินอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ขี้ให้เราเราก็ค่อยมา ร่อนนะครับ ร่อนมูลนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงเสร็จนะครับ เราได้มูลนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้ได้ มูลที่ไม่มีตัวไส้เดือนปนนะครับ แล้วก็เศษวัสดุ ปนนะครับ เราก็จะมี ตัวร่อนนะครับ ตัวร่อนมูลไส้เดือน ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวร่อนมูลไส้เดือนนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับ จากนี่นะครับ จากฝีมือของพี่ๆเราทุกคนตรงนี้นะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่ารวบรวมนะครับ รวบรวมในลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ ส่วน เศษ ขยะหรือเศษสิ่งเจือปนนะครับ กับตัวไส้เดือนก็จะออกไปใส่กระมังด้านล่างตรงด้านนู้นนะครับ
อืม
เพราะว่าเราไล่ระดับไว้แล้วนะครับเป็น
ค่ะ
slope ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้มูลไส้เดือนเราก็จะไปผึ่งลมนะครับ
อืม
ซึ่งผมมีสถานที่ผึ่งลมอยู่ที่ด้านหน้าบ้านนะครับ
ค่ะ
อยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ตรงนั้น ตัวนี้ จะเป็นมูลที่แห้งแล้วนะครับ เราก็มาแพ็คใส่อันนี้1 กิโลนะครับ1 กิโล
แล้วช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ
การจำหน่ายนะครับ ทางกลุ่มเรานะครับ ก็จะรวบรวมกันนะครับ โดยที่จะมีผมนะครับ เป็นแกนหลักนะครับ ในการรวบรวม เราก็จะซื้อต่อจากสมาชิกในกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ในราคาที่ พอดีพอสมควรนะครับ เราก็ซื้อมาแล้วเราก็มาติดโลโก้นะครับ แล้วก็ ใส่ถุงนะครับแพ็คถุงส่งนะครับ
ค่ะ
ส่งทั้งนี้เราก็จะส่งทั้งเฟซ ทั้งออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ออนไลน์ด้วย แล้วก็ร้านต้นไม้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Thailand Postmart พวกนี้นะครับ
อืมค่ะ
ไปรษณีย์นะครับเขาก็จะเข้ามารับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ มารับถึงที่นะครับ มันนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีของ
อืม
ชุมชนนะครับ
ค่ะในการระบาดโควิด-19 เนี่ยค่ะส่งผลกระทบอะไรกับกลุ่มไหมคะ
ไม่ส่งผลกระทบ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราจะแบ่งกันเลี้ยงเป็นตามบ้านของสมาชิกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้ามีปัญหาการปั๊บเราก็จะไปดูช่วยกัน
ค่ะ
นะครับ
นะคะอยากให้ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าหน่วยงานราชการใดๆมาส่งเสริมด้านใดเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ส่วนส่งเสริมเพิ่มเติมนะครับ เราก็อยากให้ทาง สภาเกษตรนะครับ ช่วยเป็นสื่อกลางนะครับ
ค่ะ
ในการขยายผลเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่บูลนะคะฝาก ถึงผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ค่ะว่าถ้าเกิดสนใจสินค้าสามารถติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงค่ะ
ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ทางช่อง Facebook นะครับ ของสวนเกษตร3ปอพอเพียงนะครับ
ทางสภาเกษตรกรต้องขอขอบคุณพี่บูลนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ครับ